อ่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมงภาจะคุณเกมมิ่งรีวิวนะเดี๋ยวผมงภาจะคุณนะวันนี้เกมวอตด็อกนะครับก็จะมาเล่นเกมวอตด็อกกันนะฮะยูเกมนะผมลองเล่นไปหน่อยอย่างนงี้ยนะครับก็มาลองยนะูเกมเนอะ นานนะตอนเวริร์นานเชีเชยในเกมนี้ก็มีเพื่อนผมคนหนึ่งก็ร้องเรียนมาให้ผมเล่นนะไม่ไม่ใช่คนเดียวสองสองคนเนะี่ยแต่ร้องเรียนหนักๆก,ก็มีคนเดียวนะร้องเรียนไม่เล่นนะ แล้วก็ลองเรียนมาให้ว่าห้ามห้ามเลยนะห้ามแปล,ลใช่ไหมไม่แปลให้ตามคำขอเลยแบบแปลไม่ออกแบบต้องนันชิบหายอะไร่ะอันน่า อะไรอะไรสักอย่างเทวอ่านไม่ออกบางคนคนดกำลังเล่นโทรศัพท์เดินนะอ่ะนอนาพรอเอกเราสมาร์ทโฟนแอปใม่ เกมสมิธเดคอริตี้คาเมล่าเื่อไม่้ฟน่ะโทรศัพท์แม่งโหดไปวะ so bank accounts out of twitter แกนสิเทมมันกำลังแอนตี้แอนดี้ที่มันแฮกอยู่ใช่ปะวะ Nope. Get One of our contractors with his search for the hackers in a lot job. Assigned 80 years. Hey, you're assigned and Pierce. ยูวีซอลพิเซนเอ็เอ็ดเดือนต่อมาแะไปได้แค่เนี้ยที่เหลือไปไม่ได้อันน่าเย้เจ๊แม่งฟอร์มยักษ์ว่ะ ดูหมาคนมันเทเลยน้ำเบสบอลอะ่ะไอ้ไอ้ไอ้คนตะก,กี้ที่มันคุยที่มันบอกจะฆ่าฆ่าใช่ไหมฆ่าเดนปะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้

นกไ้เล่นไงสายชื่อกูบออาวชีอาเชียมมีกระสุนน่ะยังยังคิดจะกระทืบเราอะ มีเฮกูนะตบหัวแมง ติดเลยวะเสียบตูดไม่ได้ไปเนี่ย <c oughs> จุ๊บเอาเป็น,นังไวะ

I'm no, like you to your I don't like your sense. No, it's too late. Bottom of the eighth. August ahead. Game's almost over. We are out of time. <laughs> nice huh. Come on, man. Really phone call. Alright, fine. glad you asked. Okay, we got a bunch of 40000 need a No, so, cops are out. And Maurice is with the Vanderbrothers. Jordan, I'm here, Joe. No, no, I called them too. Look, we got a messy altercation at the end You and I slip away unprotected. I appreciate the plan, but so, I'm I'm, true. Cops. I'm true cops. And I'll you grab Maurice and get him out Police. get away. I'm the police. If there's anybody in here, identify yourself. <laughs> <laughs> so, เราแอบเข้าไปข้างในเนี่ย <c oughs> อ้าวเชี่ยอะไรวะโดนเห็นเหรอเอา้าอ่า โอ้ยแม่โอ้ยแม่อีตัวนึงรอแม่

คียอยู่คนเดียวดเดี๋ยวยุคนี้ก็เสร็จคุณสิครับอ่อ Boleh. Go look Ha. Yeah, just yeah, to talk to We're just talking. I got not have Don't right no. right. No. No, keep your hands right. around get, right. get back, now. The device works, aren't you? That ain't don't illegal, right? Don't get smart. How did you afford the Man, there you go calm down, all right? Don't give not Something tells me if you to stay both okay.

เปียประตูไม่เปิดไอ้รอไม่งีีละตัวเนี่ยจะไปรอก็รอตัวได้ที่เห็นครูแล้วก็ไปไล่ นี่นไปแล้วไอ้เหี้ยนเกียนเดินขวางทางกูเดี๋ยวเดียวเดียวเดียวเอทำเงีย,ยน,น,นยืนเล่นโทรศัพท์เล่นไลไน์อ่นนะคุกกี้ลัน เกมส์เศรี ก่อนนะว่าคับว่ไม่เก่งอนะ ล,ล้อแตกหายแล้ว what top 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 the โอ้ยรแม่งพังวี่เร็วก่เลยไอ้ฉักสายซิสินคิด ก็บ้านผมนั่งก็ ได้และได้เงินมาสองร้อยเหรียญเยโอเคมีตังค์พอไปซื้อเกมแล้วเว้ยกล้ามหน้นหน่อยครับขอบคุณครับ อ่อพาพนี้ก็เน้อันียวกันกับรแล้วก็ที่่ะตั้งชา้ตัสั ก็เป็นว่า,าพาร์ทนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเราเค่อยมาต่อกันาพาร์ทหน้าก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ